ปลาช่อนครับผม หมานอีกแล้วนะครับ น่าจะปลาลากไปนะครับ อ๋อ มีครับผม ครับ สวัสดีครับผม ครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกันแล้วนะครับ กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผม ครับ วันนี้ผมจะพามาใส่เบ็ดขวดกันแล้วนะครับ เบ็ดขวดก็คือทั้งหมดก็ 30 ลังเหมือนเดิมนะครับ ก็เหยื่อที่ว่าผมใช้วันนี้ก็คือปลาหมึกแห้งนะครับผม นี่ครับ ก็คือผมเกี่ยวมาแล้วนะครับ ปลาหมึกแห้งนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เกี่ยวที่ตาเบ็ดนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันก่อนนะครับ ก็รอบนี้ครับ ผมออกมาครับประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ก็คือจะใส่ทิ้งไว้ นั่นก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับผม ใส่ตั้งไว้นะครับ นั่นก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ ใส่กันเลยครับผม ใส่กันเลยนะครับ ลงได้ไม้นะครับ ไม้ ครับก็เดี๋ยวกับผมก็ใส่ให้ดูแค่ สามตาสามหลังสามขวดนะครับผมก็เราก็คอยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้เสร็จก่อนนะครับผม คอยมาลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ผมใส่เสร็จแล้วนะครับ30หลังนะครับครับก็เราก็ค่อยมาลุ้นกัน พรุ่งนี้เช้านะครับผมจะมาเหล่าไม้นะครับกับเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผมครับก็เช้านี้ก็มาพบกับผมกันแล้วนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมก็เช้านี้ผมจะพามาเล่ เบ็ดขวดนะครับที่ว่าผมใส่กับเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับก็ทั้งหมดก็30ตาหรือว่า30ขวดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับว่าจะมาเหล่าไม้นะครับเช้านี้นะครับก็ออกมาเช้านี้ก็คือฝนตกแต่เช้าเลยนะครับยะลาบ้านผมนะครับก็ช่วงนี้ก็คือ ข้าวหน้าฝนแล้ว นะครับแต่ว่ามันก็ ยังตกไม่นักนะครับก็ ลงปล่อยๆนะครับก็พอได้ทำคลิปได้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับเดี๋ยวฝนตกมานัก นะครับ เดี๋ยวก็ไม่ได้ท้ายไม่ได้ทำคลิปลาวนะครับแต่ว่าฝนตกนักนะครับไปลุ้นกันเลยครับผม ลุ้นขวดเหล็กกันนะครับตาเหล็กลังเหล็ก เหยื่อหมดครับผม นี่นะครับฝนตกมาแล้วนะครับ ดีที่ว่าตกไม่นักนะครับแต่ว่าตกนักก็คือ ลุ้นขวดที่สองกันครับ ถ้าตกนักก็คือทำคลิปไม่ได้นะครับเหยื่อหมดนะครับลอยหลาก ลุ้นขวดที่สามกันต่อครับ ขวดที่สามนะครับ ยังมีนะครับ ก็คือผมจะเก็บเลยนะครับ ขวดที่สาม ลุ้นกันต่อครับผม ลอยดึงนะครับ เหยื่อหมดครับ จะได้ตัวไม้นะครับเช้านี้เนี่ย ลุ้นขวดนี้กันนะครับ ว้ามีกับผม นะครับปลาช่อนนะครับตายเลยนะครับ นี่ครับ ปลาช่อนนะครับนี่ครับ ลูกช่อนครับ นี่ครับผมปลาช่อนนะครับ กลับมาเร็วนะครับหนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแต้มนะครับมาเลยนะครับ ช่อนนะครับ ตั้งไว้ก่อนครับผม ลุ้นพวกนี้กันต่อครับ เหยื่อหมดครับผม ลุ้นกันต่อครับผม ฝนก็เริ่มตกหนักเลยนะครับ เหยื่อยังมีนะ ก็เก็บก่อนนะครับ ครับ ก็เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าว่าหลังไหนที่ว่า ตาไหนที่ว่าได้ ขวดไหนที่ว่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ หรือว่าขวดไหนที่ว่ามันมีลุ้นนะครับ มีดึง มีอะไรนะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าฝนก็ตกลงมาเริ่มหนักแล้วนะครับ ลุ้นขวดนี้กันนะครับ จะได้ไหมนะครับ เช้านี้นะ เหยื่อหมดนะครับ กับไม้ก็ยังสวยเลยนะ ครับ ก็ลุ้นขวดนี้กันนะครับ เห็นมีดึงนะครับผม มีนะครับผม ปลาช่อนครับผม หมานอีกแล้วนะครับ นี่ครับผม ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนครับผม แต้มที่สองเนี่ย มาลุ้นขวดนี้กันนะครับ ทำไมดึงไปไกลจังนะ ความจริงผมตั้งไว้ที่ขวาง น่าจะปลาลากไปนะครับ น่าจะลากไปหลุดนะครับ เหยื่อหมดครับผม มาลุ้นขวดนี้กันต่อนะ อ๋อ มีครับผม ไอ้ย่า เต่าอีกแล้วครับ นี่ครับผม ลูกเต่านะครับ ก็ต้องแกะนะครับ แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวผมจะแกะก่อนนะครับ นั่นก็ปล่อยนะครับ ครับ ลูกเต่านะ นี่ครับผม ปล่อยนะครับ ครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับ ลุ้นกันต่อนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็ที่ว่าผมเก็บก็คือฝั่งนี้นะครับ ที่ว่าได้ปลาช่อนนะครับ รถผมจอดอยู่นะข้างใน นั่นก็ลุ้นฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกประมาณ 3-4 ขวดนะครับ หมายก็คือริมถนนนะครับ ขวดนี้นะ ลอยดึงนะ เหยื่อเม็ดครับผม เหยื่อมดครับ ขวดนี้ก็ดึงอีกแล้วนะ ไม่มีครับ ขวดนี้จะมีไหมครับผม เหยื่อยังมีครับผม ครับ ลุ้นขวดสุดท้ายกันนะครับ หลังสุดท้ายเลยนะ เหยื่อยังมีครับ ครับ กลับมาดูผลงานเช้านี้กันนะครับ กับการใส่เบ็ดขวด 30 หลังนะครับผม 30 หลังหรือว่า 30 ตานะครับ กับเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ผลงานนะครับ ก็ได้ปลาช่อนสองตัว นั่นก็ได้เต่าไปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือผมปล่อยไปแล้วนะครับ เต่า มาดูผลงานกันครับ นี่นะครับผม ผลงานนะครับ ก็ถือว่าก็ยังได้กับข้าวนะครับผม ยังได้แกงครับ ปลาช่อนนะครับ สองตัวครับผม นี่ครับ หมานๆ นะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆ กันด้วยนะครับ กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผม ครับ เดี๋ยวถ้าว่าผมมีเวลาหรือว่าถ้าว่าว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่กับเหยื่อไส้เดือนนะครับ ลองดูกับเหยื่อไส้เดือนครับผม นะครับ ลากันก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ